ตำบลดงเสือเหลืองเราก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวก็ดีกับในตำบลก็จะมีวัดดงเสือเหลืองหลวงพ่อเคลือบเราก็รู้จักกันดีนะครับ แล้วก็จะมีศูนย์เรียนรู้ ก็จะมีศูนย์เรียนรู้ก็จะมีอยู่ศูนย์หมู่7นะครับ แล้วก็จะมีหมู่13แล้วก็ มี สินค้าโอท็อปหมู่9นะครับ แล้วก็จะมีคลองลุนนะครับ ในคลองเราก็จะมีการปล่อยปลา ทุกๆปีนะครับ ที่อยู่หมู่7ของหมู่กำนันนะครับ ก็คร่าวๆสรุปประมาณนี้ ครับตำบลดงเสือเหลืองเรานะครับ จุดแข็งเรานะครับ ข้อ1มีแหล่งเรียนรู้ชุมชนนะครับ ข้อ2หมู่บ้านชุมชนต้นแบบแกนนำระดับจังหวัดนะครับ ข้อ3กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงที่หลากหลาย ข้อ4ความร่วมมือของชุมชนและผู้นำนะครับ จุดเด่นของตำบลดงเสือเหลืองเรานะครับ แล้วก็โอกาสของตำบลเราก็อยาก พื้นที่มีความเหมาะ สม ในการเพาะปลูกนะครับ ข้อ2มีเส้นทางการเกษตร ที่ติดต่อหลายจังหวัดนะครับ ข้อ3การรวมกลุ่มในการ สร้างอาชีพที่เข้มแข็งนะครับ อีกข้อนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ทั้ง7ตำบลนะครับ ข้อนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ และจุดอ่อนของดงเสือเหลืองก็ ข้อ1เส้นทางการคมนาคมเราครับ เส้นทางทุก15หมู่ของเราก็ยังมีการเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะครับ ก็อยากด้วยงบประมาณอันนี้มาเหมือนกันนะครับข้อ2แหล่งน้ำไม่เพียงพอต่อทำการเกษตร อันนี้ก็คงจะเหมือนกันทั้ง15หมู่เหมือนกันนะครับตำบลเนินสว่างก็เคยพูดว่าสูงดงเสือเหลืองก็มีสูงนะครับ เหมือนกันข้อ3ชุมชน อะไรนะ ส่วนใหญ่มีรายได้ไม่เพียงพอ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่เขียนมา ข้อ4งบประมาณไม่เพียงพอต่อการพัฒนานะครับอันนี้ก็ใช่แน่นอนนะที่มาวันนี้ก็เพราะงบประมาณนี้นะครับ ข้อ5ยาเสพติดภายในหมู่บ้านนะครับ ก็ยังมีปัญหาอยู่ ผมก็ท้าได้เลย7ตำบลมีแน่นอนยาเสพติดนะครับ อุปสรรคนะครับ มาถึงอุปสรรคบ้างนะครับ1ต้นทุนในการทำการเกษตรสูงนะพูดแค่นี้รวมๆเนาะเพราะหมู่พูดไปแล้วข้อ2ค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับ3ความเฉลี่ย ความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับข้อ 4 ต้นทุน น้ำน้อย ข้อ 5 ได้รับการสนับสนุนไม่เพียงพอ ข้อ 6 ขาดความรู้ความเข้าใจในการส่งเสริมการประกอบอาชีพนะครับ ก็เรื่องความเข้าใจนะครับส่วนก็มีคนเข้าใจเยอะนะครับในการทำเกษตรนะครับเพราะว่า ผมเป็นผู้ใหญ่มารวมๆกันนี่ก็หลายสิบไป10 ปีแล้วครับแต่ประชุมอย่างเงี้ยก็รวมๆกันก็รู้แต่คนที่ชาวบ้านไม่รู้เขาก็มีอย่างนี้ มันเหมือนกันนะครับดงเสือเหลืองก็ อันที่3นะครับโหนี่เยอะ อะไร
ครับก็อันนี้ พอดีช่วยกันทำนะครับมีมา3คนเนาะนะครับตำบลดงเสือเหลืองนะครับ ในหัวข้อที่3นะครับงานพัฒนา4มิตินะครับก็ในเรื่องของด้านสังคมนะครับก็จะมีความที่เราอยากจะเห็นนะครับก็คือเยาวชนห่างไกลยาเสพติดนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงเขาบอกว่าทำอย่างไรนะครับเราก็จัดทำโครงการนะครับทั้ง2โครงการนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนวิธีการก็คือจัดอบรมแล้วก็จัดกีฬาต้านยาเสพติดนะครับแล้วก็กิจกรรมออกกำลังกายก็เป็นกิจกรรมที่ทำกันมานานแล้วครับรำวงย้อนยุคนะครับแล้วก็ยังมี ทำกลุ่มเป้าหมายนะครับก็มีกลุ่มเยาวชนนะครับแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ทำภายในตำบล ส่วนผู้รับผิดชอบหน่วยงานก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นอบต.รพ.สต.นะครับ หัวข้อที่2ครับเศรษฐกิจและทุนนะครับ ความที่ภาพที่เราอยากจะเห็นนะครับก็คือมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็มีเศรษฐกิจที่มั่นคงนะครับภายในตำบลนะครับจัดทำโครงการเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ วิธีการก็คือเราก็ปรับภูมิทัศน์เพราะว่าตำบลเราเนี่ยมีอ่างคลองลุนที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับมีแหล่งกักเก็บน้ำนะครับตอนนี้ก็กำลังจะปรับภูมิทัศน์นะครับเพื่อที่จะยกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ยังที่กล่าวไปข้างต้นนะครับว่า ตำบลดงเสือเหลืองของเราเนี่ยมีวัดหลวงพ่อเคลือบนะครับมีหลวงพ่อเคลือบเป็นศูนย์รวมใจนะครับอันนี้เราก็พยายามกำลังจะปรับภูมิทัศน์อยู่ถ้าตอนนี้ใครผ่านไปดงเสือเหลืองนะครับก็จะเห็นว่าวัดของเรากำลังพัฒนาไปเยอะนะครับ ส่วนหัวข้อต่อไปนะครับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม อันนี้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของเราความอยากที่จะให้เป็นนะครับก็คืออยากเห็นชุมชนปลอดขยะเพราะว่าตอนนี้ขยะเยอะมากครับขยะเยอะมากเราขี่รถผ่านไปเนี่ย แค่ชำเลืองมองริมทางนี่ก็เห็นแล้วครับเยอะมากครับไม่รู้มาจากไหน <laughs> นะครับถุงดำๆเพียบนะครับเราก็จัดทำโครงการนะครับวิธีการก็จัดฝึกอบรมให้ความรู้จัดกิจกรรมนะครับแล้วก็ จัดโครงการนะครับ สีขาวปลอดขยะปลอดโรคนะครับ ส่วนงบประมาณเราก็อาจจะขอทาง องค์การบริหารส่วนตำบลดงเสือเหลืองของเราแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ด้านสุขภาพนะครับก็คืออยากเห็น หลักๆเลยครับอยากให้ผู้ป่วยเบาหวานไขมันความดันเนี่ยมีจำนวนลดน้อยลงจากที่มีอยู่ปริมาณเยอะในตอนนี้นะครับรวมทั้งตัวผมด้วย <laughs> นะครับตอนนี้ไขมันสูงมากนะครับบอกนิดนึงไปตรวจกับหมอ ให้ทายครับเท่าไหร่ <laughs> ครั้งแรกใครไม่เห็นไม่เชื่อครับไขมันผม 1,666 ครับ หมอบอกว่าโหอยู่ได้ไงทำไมไม่ช็อกน่าจะน็อกตายไปแล้ว <laughs> นะครับแต่ก็ยังดีอยู่นะครับตอนนี้ก็อาศัยว่า กินผักนะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็เราก็จัดทำโครงการนะครับแล้วก็วิธีการก็ให้ อบรมให้ความรู้นะครับแล้วก็รณรงค์นะครับในเกี่ยวกับเรื่องการรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ก็ขอสนับสนุนจากอบต.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของตำบลดงเสือเหลืองครับขอบคุณครับ